ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีสาหร่าย มีฮอทดอก ลูกชิ้น หรือส่วนผสมที่เราต้องการค่ะ แล้วก็มีหมูยอ มีเกลือ มีน้ำตาล มีข้าวสวยอะค่ะ หรือจะเป็นข้าวสีก็ได้ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำส้มสายช
ห่วงจู
แตงกวาแล้วก็แครอทค่ะ
ริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร
สวัสดีค่ะเราชื่ออีฟนะ วันนี้เราจะมาสอนทำซูชิตำรับไทยซึ่งใช้ผักผลไม้ของไทยนะคะ
แต่ใจฉันเองก็จะคอย
กินไปแล้วจะมีสุขภาพที่ดีค่ะ
ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่ม
ค่ะส่วนผสมที่สำคัญของเราก็คือสาหร่ายแล้วก็น้ำตาลทราย
ไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล
น้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือ
ขับรถถ้าง่วงก็จอดไว้
แล้วก็ข้าวสวย แล้วก็มีดชุบน้ำนะคะ
นอน
อันนี้ที่ต้องใช้มีดชุบน้ำก็เพราะว่า
แรงนะเธอ ฉันเองอยู่ตรงนี
เวลาเอามีดมาตัด้ข้าวข้าวจะได้ไม่ติดกับมีดค่ะ
ตั้งใจทุกวัน
แล้วก็ซอสแม็กกี้ มีฮอทดอกกับ
เข้านอนเร็วๆทุกคื
หมูยอต้ม
น
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะแล้วก็
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม
แครอทกับแตงกวาแตงกวานะคะ เราก็ต้องหั่นแล้วก็คว้านไส้ออกก่อนค่ะ
ใจมันก็คอยจะถามเธอ
ขั้นแรกนะคะวิธีทำข้าวสำหรับซูชินะคะ
ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
ก็
คิดถึง
ตักน้ำส้มสายชู 1 ช้อนชาใส่ลงไปในข้าว 1ทัพพีนะคะ
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา
บอกฉัน ดังๆ เพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝัน
แล้วก็เกลือ 1ใน4ช้อนชาค่ะ
คิดถึงฉันไหมนะเธอ
หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ที่ใส่น้ำส้มสายชูลงไปในข้าวนะคะ เพื่อให้ข้าวแตกตัวและติดกับสาหร่ายค่ะ
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ค่ะส่วนสาหร่ายนะคะ มันจะมีด้านเรียบกับด้านขรุขระค่ะ ให้ดำด้านขรุขระขึ้นนะคะ
อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน
แล้วก็ใส่ข้าวลงไปในแผ่นสาหร่ายค่ะใส่
แล้ วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน
เกลี่ยให้บางๆนะคะ
แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ
ค่ะ เราก็เกลี่ยข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ ฮอทดอกแล้วก็สิ่งทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ
ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน
วางไว้ตรงด้านบนค่ะ
เข้านอนเร็วๆทุกคืน
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม
ใส่ เครื่องปรุงได้ตามใจชอบนะคะ
ใจ มันก็คอยจะถามเธอ
ใครชอบแครอทก็ใส่แครอทมากๆ ใครชอบหมูยอก็ใส่หมูยอมากๆค่ะ
อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ค่ะยิ่งใส่เครื่องเยอะยิ่งกินอร่อยนะคะ
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆ เพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริงๆ
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ค่ะ เวลาม้วนซูชิให้ม้วนเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็ให้ม้วนแน่นๆ เพื่อที่
ต้องการได้ยิน
ซูชิของเราจะได้พอดีคำค่ะแล้วก็ทานอร่อยด้วย
บ่อยๆว่าคิดถึงกัน
บีบอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ซูชิแน่นๆค่ะ
นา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 
นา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 
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
เห็นปะ
ทุกวินาที
บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึง
ค่ะพอได้ซูชิ
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ที่อัดแน่นแล้วนะคะ เราก็จะใช้มีดชุบน้ำค่ะ แล้วก็ตัดหัวตัดท้ายซูชิออกค่ะ
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยิน
ประมาณ1เซนนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก
บ่อยๆว่าคิดถึงกัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
แล้วก็หั่นซูชิได้พอดีคำค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้ซูชิที่แสนอร่อยนะคะสำหรับซอสนะคะ เราจะใช้เป็นซอสแม็กกี้หรือซอสที่คุณชอบได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้เชฟขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวมี
ห่วงจริงๆนะ
เมนูเด็ดๆอะไรเดี๋ยวจะมาแนะนำกันใหม่ค่ะ
ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อยาก